เทคนิคการใช้คอร์ด diminished 7 หรือ full diminished ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำทุกคนในการประยุกต์ใช้ในการนำคอร์ด diminished 7 หรือ full diminished มาใช้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคอร์ด full diminished 7 เนี่ยมีที่มาที่ไปนะครับ ง่ายๆก็คือจากคอร์ด dominant 7 นั่นเอง หรือคอร์ด 7 อย่างเช่น A7 อย่างเงี้ย คอร์ด A7 D7 E7 C7 คอร์ดพวกเนี้ยเราเรียกชื่อเต็มๆว่า dominant 7 dominant ก็มันคือการเหมือนคอร์ดส่งหรือเหมือนการเชื่อมไปสู่ ประตูเหมือนประตูโดเรมอนนะมองง่ายๆเหมือนประตูโดเรมอนที่มันมีความพิเศษคือเมื่อเราเล่นคอร์ด dominant 7 เนี่ยมันมีอะไรให้เราเชื่อมเข้าไปหรือมีอะไรให้เราแบบวาร์ปไปอีกมิติหนึ่งของการเล่นคอร์ดบางอย่างได้ ซึ่ง หัวใจสำคัญของการเล่นคอร์ด dominant 7 เนี่ยหรือการนำมาใช้ในเรื่องของแง่ของมิติในคอร์ดหรือ part ของ harmony เพลงเนี่ยทางแจ๊สเนี่ยจะ เรียกว่าจะลงหนักในเรื่องตรงนี้อย่างมากเลยนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในพื้นฐานของการเล่นดนตรีแจ๊สนะครับหรือการนำมาประยุกต์ใช้ในแบบแจ๊สนะครับที่เขาคิดกันและนำมาใช้กันนะครับโดยการที่คอร์ด diminished 7 เนี่ยอย่างเช่นผมเล่นคอร์ดC sharp diminished 7 หรือ C sharp full dim โครงสร้างนะครับ มันมาจากคอร์ด C7 อย่างนี้สมมติเวลาเราเจอคอร์ด C7 เห็นไหม แล้วเปลี่ยนแค่ นะเปลี่ยนจาก root C สูงขึ้นมาครึ่งเสียง เราจะเรียกว่า C sharp หรือ D flat diminished 7 ก็ได้นะครับหรือ มันอยู่ที่ว่า เพลงนั้นน่ะหรือคอร์ดนั้นน่ะหรือคีย์นั้นน่ะ มันสัมพันธ์กับทาง sharp หรือทาง flat นะครับเราก็ต้องเรียกมันให้สัมพันธ์กับ key center ที่เราจะเล่นนะครับ ทีนี้หลักการง่ายๆนะครับ สมมุติจาก C7 เราจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด full dim ให้เราเพิ่ม root สูงขึ้นมาครึ่งเสียงแบบนี้ ทีนี้ที่มาที่ไปมันมาจากไหนล่ะไอตัวเนี้ยไอตัว root สูงขึ้นมาครึ่งเสียงเนี่ยก็คือ C dominant 7 ในลักษณะนี้ก่อน อันนี้ 9 C7 9 หรือ C dominant 7 9 หรือเรียกสั้นๆว่า C9 แล้วก็ flat 9 เห็นไหมครับ flat 9 มันคือตัวนี้ คือสูงจาก root นั่นแหละครึ่งเสียงนั่นแหละแต่ถ้าเป็น flat 9 เนี่ยมันอยู่อีก octave หนึ่งทีนี้เราเปลี่ยน flat 9 เนี่ยมาอยู่แทน root ก็คือเสียงที่ต่ำที่สุดของคอร์ดแทนเห็นไหมตัวนี้ C7 เอา flat 9 มาเป็น root เราจะได้การใช้คอร์ดเชื่อมในลักษณะนี้นะครับและทีนี้เรามาดู arpeggio ดูโครงสร้างคอร์ดกันC dominant 7 นะถ้าเราเรียงตัวกันเราดูแค่ในมือของเราก็ได้เราวิเคราะห์ง่ายๆ C sharp E ค่อยๆไล่ไปที่มันใกล้กันที่สุด C sharp E อยู่สาย 2 G อยู่สาย 5สาย 4 แล้วก็ B flat อยู่สาย 3 ประกอบด้วยโน้ต C sharp E G B flat ทีนี้เราลองดูโครงสร้าง C sharp กับ E เห็นไหมครับ ห่างกัน 1 เสียงครึ่งจาก root ไป 1 เสียงครึ่งหรืออย่างนี้เรียกว่า minor third หรือ flat 3 หรือคู่ 3 minor ถ้าอันนี้เป็นคู่ 3 major อันนี้ flat 3 เป็น minor third หรือคู่ 3 minor G ก็ G เป็น flat 5 หรือ diminished fifth ของ C sharp เห็นไหมครับว่าชื่อคอร์ด full diminished เนี่ย full diminished หรือ diminished 7 เนี่ยมันมาจากตัวนี้ เพราะตัวนี้มันเป็น flat 5 มันเลยเรียกว่าขั้นคู่เรียกว่า diminished fifth นี่ไงครับคอร์ดมันมีความสัมพันธ์ที่มาที่ไปมาจากพื้นฐานของโครงสร้างขั้นคู่นั่นเองแล้วก็อันนี้คือ double flat 7 double flat 7 คือ flat 7 แล้วก็ flat 7 อีกทีหนึ่งคือ flat 2 ครั้ง สมมุติถ้าเรามองจาก major scale เราดู root แล้วมองเป็น major ตัว B sharp ก็จะเป็นลำดับที่ 7 B sharp หรือ C นั่นเอง แต่ตอนนี้ root มันเป็น C sharp เราจะเรียกลำดับที่ 7 ซ้ำกับ root ไม่ได้ ฉะนั้นมันเลยเป็นโน้ต B sharp แต่เป็น enharmonic note ของ C นั่นเอง แต่ให้เราละไว้ในฐานที่เราเข้าใจว่าตอนนี้ root มันเป็น C sharp ฉะนั้น 7 มันจะเป็น C sharp เหมือน root หรือลำดับที่ 1 อีกไม่ได้ มันเลยจะต้องเป็น B sharp แทน อันนี้คือ 7 major หรือ major 7 อันนี้ flat 7 หรือ minor 7 แต่เมื่อกี้คอร์ด full diminish หรือ diminished 7 มันเป็น C sharp กับ A sharp <laughs> A sharp ก็คือ double flat 7 นั่นเอง ถ้าเรามองนะครับ ถ้า 7 คือ ถ้า 7 ของ C sharp คือ B sharp ฉะนั้น root เป็น B B B sharp B natural แล้วก็ B flat ฉะนั้นเราจะเรียกว่า C sharp กับ B flat แต่มันอาจจะเป็น enharmonic note กับ A sharp ก็ได้ enharmonic note ก็คือโน้ตที่มีเสียงเหมือนกันแต่ชื่อไม่เหมือนกันเนื่องจากดนตรีมีทั้งทาง sharp ทาง flat แล้วก็ natural ฉะนั้นเราต้องดูความสัมพันธ์ตรงนี้ ฉะนั้นพอเราดูโครงสร้างมัน root flat 3 flat 5 และ double flat 7 ทีนี้เมื่อเรามาดูแนวนอนกันบ้าง C sharp กับ E ห่างกัน 1 เสียงครึ่ง E กับ G ห่างกัน 1 เสียงครึ่งเช่นกัน G กับ B flat ก็ 1 เสียงครึ่งเช่นกัน B flat กับ C sharp ก็ 1 เสียงครึ่งเช่นกัน นั่นหมายความว่าคอร์ด full diminish หรือ diminished 7 เนี่ยมีความพิเศษคือมันสามารถเล่นลักษณะของการพลิกกลับเนี่ยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบของการจับเลย มันสามารถเคลื่อนที่ไปทั้งฟอร์มทั้ง shape เนี่ย ไป 1 เสียงครึ่ง แล้วก็จะได้ inversion หรือการพลิกกลับของมันในอีกแบบหนึ่งอีก voicing หนึ่ง โดยโน้ตทุกตัวเนี่ยอยู่เหมือนเดิมแค่สลับตำแหน่งกันอยู่ เนี่ย diminished 7 เนี่ยเวลาเราฟังเปล่าๆหรือเราเวลาเราเล่นตามลำดับโครงสร้างคอร์ดเนี่ย มันจะฟังดูหลอนมากเพราะว่ามันเรียกว่า อารมณ์ของคอร์ดหรือโครงสร้างของมันนะหม่นยิ่งกว่า minor นะครับ มันเลยมีความหม่นหมองเศร้าสร้อยมาก แต่เวลาถ้าเรานำมาใช้ได้อย่างถูกลักษณะเนี่ย นอกจากอารมณ์ที่หม่นแล้ว มันยังทำให้เกิดอารมณ์ที่สนุกสนานไพเราะหรือโรแมนติกหรือแบบลึกซึ้งได้นะครับอย่างตัวอย่างในต้นคลิปหรืออีกลักษณะหนึ่งที่ผมจะเล่นให้ฟังแบบให้ดูจังหวะสนุกสนุกหน่อยละกัน สนุกสนุกกับไพเราะดูแบบสนุกสนุกก่อน นั่นก็จะสนุกสนุกนะจังหวะ funky ก็ให้อารมณ์ที่แบบเอ้ย มีความน่าสนใจ มีมิติที่น่าฟังอาจจะไปดูอย่างแบบไพเราะไพเราะโรแมนติกลึกๆบ้าง ฟังเปล่าๆอาจจะหม่นหมอง หลอนๆ แต่พอผมเล่นแบบโรแมนติกนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือการนำคอร์ด diminished 7 มาใช้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็กดถูกใจและกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ติดตามคลิปการสอนจริงๆของผมต่อไปนะครับสำหรับใครที่ยังดูและยังไม่เข้าใจหรือแบบไม่รู้เรื่องเลย ก็แสดงว่าพื้นฐานของคุณเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเข้าใจ ฉะนั้นถ้าคุณอยากเข้าใจตรงนี้ แนะนำให้ติดต่อมาเรียนกันนะครับ โดยแอดไลน์ ตามรายละเอียดที่แปะไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้รับสอนปกติจากพื้นฐานสู่มืออาชีพเลย ชั่วโมงละ 500 บาทนะครับ ขอบคุณครับ